ดูละม้ายคล้ายพิธีสมรสยังไงไม่รู้ แล้วยังมีหน้ามาบอกกับทุกคนว่าเราเป็นเมีย คืออยากจะอธิบายสั้นๆว่าไม่สั้นยาวอยู่ สาเหตุตั้งต้นของคำว่าเมียเนี่ย มันมีที่มานะครับ อะไร อย่าไปนึกถึงเรื่องการอบัจจ้าบัจจ้ากัน ไม่มี อันนั้นไม่มี อย่างที่ จ๋า แอะแอะเหรอ แม่ ยังไงก็จะบุกเข้าให้เป็นอย่างนั้นให้ได้ อย่างนั้นไม่มีแต่ที่มามันมี นะครับ อยากรู้จะได้เล่า พี่โตโน่เนี่ยเขาจะ present มากวันนั้นไปนั่งกินไอติมด้วยกันสองคน ก็กินไอติมมากินข้าวเสร็จก็กินไอติมต่อ ก็กินไอติมด้วยกันสองคน ก็ ร้านไหนก็ช่างมันเถอะ รู้แค่ว่ากินไอติมด้วยกันสองคนนั่งกินไป แล้วก็มาพูดคุยเรื่องความหลังกันอะไรอย่างเงี้ย พี่โน่เขาก็เล่าขึ้นมาว่าเนี่ยลิศรู้ไหมว่า พี่นี่แบบเป็นคนแบบเปิดเผยกับน้องๆแค่ไหนพี่เปิดหมดเปลือกมีใครบ้างที่เจอกันวันสองวันแรกเปิดก้นให้ดู พี่โน่เขาบอกอย่างนี้เหรอ ชอบไหม นั่นไง คือมันเป็น